ครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจตัว Huawei Band สิบ นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกในส่วนของ ตัว case aluminum alloy นะครับเพราะว่า ดูสวยงามแล้วก็ทนทานนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆเลือกเป็นแบบ พลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องรุ่น Band เก้านะครับ ในขณะกล่อง Band สิบ ก็มีตัวพลาสติก อีกรุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะถูกกว่าแต่ สำหรับเรามองว่าแนะนำให้เลือกตัว aluminum เฟรม จะโอเคนะครับ ดูสวยแล้วก็ดู มีความทนทานกว่านะครับ แต่หากใครงบไม่ถึงก็ลองดูตัว วัสดุพลาสติกก็ได้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่หากใครต้องการ aluminum alloy นะครับ เราก็แนะนำแพงกว่านิดนึงแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูดี แล้วก็ดูมีความทนทานกว่าด้วยนะครับ